สวัสดีครับพบกับผมไอแซคอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในอีเวนต์การ์ดนะครับ การ์ดนี้จะเป็นการ์ดดาร์กจิฮิโร่แล้วก็ นักรบเคนเน่นนะครับ งั้นเราไปดูความสามารถของ2ตัวนี้กันเลยครับผม ดาร์กจิ้งจอกจิฮิโร่นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันหรือทีมของฉันนะครับ โอกาส 35% สร้างเพิ่มอีก1หลังนะครับ แล้วก็ skill ติดตัวนะครับ เมื่อถึงพื้นที่ของฉันหรือทีมของฉันนะครับ โอกาส 27% นะครับ ไปยังเที่ยวรอบโลกครับ จี้ติดตัวผมว่ามันยังงงๆอยู่นะครับ ผมว่ามันยังงงๆอยู่ แล้วก็นักรบเคนเน่นครับ ใบที่2 เมื่อสร้างครบ3หลังนะครับ โอกาส 29% ไปยังจุดสตาร์ทครับ ก็แบบแปลนครับ เมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับ โอกาส 100% เพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ 2 เท่าครับ ก็คล้ายๆจี้ พินัยกรรมอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ 2% ครับ โอ้ไม่ใช่ คูณ 2 แต่ 100% ครับ ส่วนจี้นั้นมันจะเป็น ไม่ใช่กดผิดครับ ครับผม นี่ครับ พินัยกรรมของมหาเศรษฐีครับ อันนี้มันจะเป็น 65% ครับ แต่ว่าจะเป็น 4 ช่อง 4 คูณ 4 นะครับ ส่วนนั้นจะเป็นคูณ 2 แต่ 100% ครับผม การได้มาของ ดาร์กจิฮิโร่นะครับ ก็ รวม นะครับ รวม 1 ใน 8 ครับ ย้ำ 1 ใน 8 ได้ยากมาก สำหรับคนไม่มีดวงนะครับ แต่สำหรับคนมีดวงก็ใบเดียวเลย อันนี้ครับ เราต้องเอา B นะครับ ถ้าไม่มี B ก็เอา A เลยครับ เอา A บวกกับ A อะไรนะครับ ก็ได้นะครับ ที่เป็นเลเวล 25 เราก็จะได้มาเป็น A บวกนะครับ แล้วก็เอา A บวก 25 ของใบนี้นะครับ ก็อัพให้มันเต็ม 25 ก่อนนะครับ แล้วก็เอาใบอะไรอีกก็ได้นะครับ อีก 25เอามารวมกันแล้วก็จะได้สุ่ม1ใน 8 นะครับ ก็จะได้ การ์ดดาร์กจิฮิโร่มา ส่วน ใบนี้เงาของนักรบเคนเน่นนะครับ จะมีทั้งหมด 4 อย่างครับ อย่างที่ 1 ก็คือทอง 20,000 ครับ ใช้ 1 ใบ แล้วก็ เอามาแลกเป็น การ์ดของเงาดาร์กจิฮิโร่นะครับ ก็ใช้ 3 ใบนะครับ ส่วนใครที่ต้องการนักรบเคนเน่นนะครับ ก็ต้องใช้ 5 ใบนะครับ สำหรับ การได้มาก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ ล็อกอินครับ น่าจะเป็นการล็อกอิน ส่วนใครมี7ใบนะครับ ก็แลก200เพชรเลยครับ ผมอยากได้อันนี้มากเลย200เพชร อันอื่นผมว่ามันยัง ไม่โหดเท่าไหร่ 2ตัวนี้ไม่โหดครับ บอกตรงๆครับ แล้วก็ รางวัลชนะลายนะครับ ก็จะได้เงาของนักรบเคนเน่นมาครับ ประมาณนั้นครับ คร่าวๆ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดูนะครับ มันจะสุ่มได้ตัวอะไรบ้าง นี่ครับ ได้ดาร์กกาเซล แม่มดโจนออฟอาร์ค เดเนียล แอเรียล โคอี้ คอนสแตนติน มิลาด แล้วก็ดาร์กจิฮิโร่ครับ สุ่ม1ใน8เลยครับ ซึ่งยากมาก เปลืองทองครับ เปลืองทอง อีเวนต์นี้เปลืองทองมาก ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องเล่น เพราะว่าความสามารถมัน ด้อยกระจ้อยร่อยซะเหลือเกินครับ ผมก็จะทำให้ดูก่อนนะครับ ผมจะไม่เล่นนะครับ อีเวนต์นี้ นี่ครับ จะสุ่ม1ใน8เลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมันก็หายไปนะครับ ครับผม ก็เอามาใส่นะครับ เห็นไหมครับ มันหายไปแล้ว ตัวก็ไม่ดีก็ยังหายากอีกเนาะ ไม่เข้าใจอีเวนต์จริงๆ มันทำมาเพื่ออะไร มันไม่ได้โหดเลยครับผมว่าเนี่ย ความสามารถก็ยังงงๆอยู่ด้วย เต็มละ โอ้ คูณ 1.5 ครับผม ผมจะรวมแค่ครั้งเดียวพอนะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการใบนี้ ความสามารถมันยังงงๆ ผมเลยไม่ต้องการ ผมจะทำให้เป็นตัวอย่างก่อนครับ อุ้ย ไม่ใช่ ทีนี้ละคูณ2ครับผม ก็ใส่ไปนะครับ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ ชื่อไม่ขึ้นครับ ได้ดาร์กกาเซลมาครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ มันจะสุ่ม1ใน8ครับ ก็สำหรับใครที่งบเยอะๆก็ทำเลยนะครับ ส่วนผมจะเก็บทองไว้ เล่นอีเวนต์หน้าดีกว่า รับของรางวัลมานะครับ นี่ครับ จากอีเวนท์ที่แล้ว ได้จี้ อันใหม่ครับ ครับผม ก็ประมาณนั้นครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาติดตามครับ ขอบคุณครับ